Podmass Podcast เสิร์ฟทุกความรู้ ดูได้ฟังดี
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยในรายการจะเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้นะคะ รายการของเราก็ได้ดำเนินเดินทางกันมาถึง อี พี ที่สองแล้วนะคะดีม
ใช่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้เนี่ยพวกเรานะคะก็มีซีรีส์เรื่องดีเรื่องดังแบบปังๆมาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ
อื มใบเฟิร์นเคยได้ยินประโยคที่ว่าไปดูผีเสื้อที่บ้านฉันไหมไหมคะ
อืม เคยสิคะดีม เรื่องนี้เนี่ยแค่ได้ยินประโยคเนี่ยก็รู้แล้วว่าเรื่องอะไร
ใช่แล้วค่ะนั่นก็คือเรื่อง Nevertheless นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้พวกเราเนี่ยก็มีเรื่องจะมาเล่า
ให้ฟังกันแบบเป็นเรื่องราวย่อๆเบาๆกันนะคะ
อืม ว่าเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นยังไง
ใช่
จะได้ไม่เป็นการสปอยมากเกินไป
สปอยมากเกินไป อืม
เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่าเรื่องนี้มันเป็นยังไงมายังไง
ค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวพระเอกของเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือพักแจออนนั่นเอง รับบทโดยซงคังนะคะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยพักแจออนนับดีมก็เป็นแบบนักศึกษาหนุ่มฮอตอะไรอย่างนี้ คณะศิลปศาสตร์ที่หล่อเหลามากๆ
อืม
ทรงเสน่ห์สุดๆ เป็นดาวเด่นของคณะ แล้วก็เป็นที่หมายปองของสาวๆด้วย
อืม
พระเอกของเราเนี่ยก็มีนิสัยที่แบบ friendly นิสัยดีนะ เข้ากับทุกคนได้ดีเลย แต่ว่าเขาเนี่ยคือแบบว่าเวลามีใครเข้ามาหาเขาก็จะแบบเข้าหาทุกคนด้วยนะแต่เขาก็
อืมจะเล่นด้วย
ใช่เขาเล่นด้วย แต่เขาก็กลับไม่ได้รู้สึกชอบหรืออะไรขนาดนั้นเลย จนกระทั่งมาเจอนางเอกของเรา นั่นก็คือยูนาบีนั่นเองรับบทโดยฮันโซฮีนะคะ
อืม
แล้วพระเอกของเราก็เริ่มแบบมีอาการที่เปลี่ยนไปนั่นเอง
อืม ซึ่งนางเอกของเราเนี่ยก็คือเรียนอยู่คณะเดียวกับกันกับพระเอกแต่เธอเนี่ยเพิ่งผ่านความรักครั้งแรกมาแล้วก็ไม่ประสบอืม
อืม เป็น เรื่องราวยังไงคะความรักครั้งแรกของเธอ
ก็คือล้มเหลวนั่นไงคะ
อืม
กับความรักครั้งแรกเธอก็เลยแบบรู้สึกว่าลืมยาก
อืม
และนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เธอละอากับความรักแล้วก็ไม่อยากที่จะใส่ใจมันอีกต่อไป
อืม แต่เมื่อทั้งสองคนได้เจอกันเนี่ย ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มเปลี่ยนไป ทั้งคู่เนี่ยก็ต่างรู้สึกดีต่อกันนะคะดีม แต่ตัวนางเอกเนี่ยก็แบบรู้ตัวดีอยู่ว่าพระเอกอะไม่ได้จริงจังอะไรกับเธอ
อืม อืมเพราะเธอก็น่าจะรู้อะไรมา
แต่เธอ ใช่เพราะว่าแบบพระเอกของเราเนาะแบบเป็นเสืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่เธออะก็แบบตกหลุมรักพระเอกไปแล้วไง
อืม
จนได้แบบแอบคุยกันแอบเดทกันอะไรเงี้ยจนในที่สุดค่ะดีมก็ได้ตกเป็นของกันและกันค่ะทุกคน
อืม ทำไมคะ อื มถ้าใครได้ดูฉากนี้นะคะก็คือแบบเขินตัวบิด
อืม ใช่ก็คือจะแบบอินจัดมากๆเลย
อ่าแต่หลังจากนั้นเนี่ยสถานการณ์ก็ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าพระเอกของเราเนี่ยไม่อยากมีความสำคัญความสัมพันธ์ที่เปิดเผย
ใช่ค่ะ อืม
เหมือนแบบ
เหมือนแบบ
อยากอยากจะแอบแซบต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
เออแบบร้ายอ่ะ
อืม
ทุกคน
แต่นางเอกก็คือไม่โอเคจึงขอหยุดความสัมพันธ์นี้ไป
อืม
นางเอกคือเสียใจมากร้องไห้พระเอกก็ดูไม่อะไรเลย
ใช่เหมือนไม่แคร์ไม่อะไรเลยเนาะเพราะว่าแบบ
อืม
ก็ไม่ได้สนใจไงแบบเธออยากจะหยุดก็หยุดไปอะไรเงี้ยเออจนในที่สุดนะคะนางเอกก็เริ่มที่จะโอเคกับการอยู่คนเดียวแบบไม่มีความรักอืมแต่พระเอกเองเนี่ยดันรู้สึกหวงนางเอกขึ้นมาซะงั้น
ก็คือหล่อนะอะไรอย่างนี้ อืม
พอเวลาใครจะเข้ามาเนี่ยแบบพระเอกเขาก็แบบกันซีนตลอดเลยจน
อ่าคือห่วงนะ
ใช่จนนางเอกก็คือตอนแรกก็ไม่โอเคแต่หลังๆก็แบบเริ่มหวั่นไหวกับพระเอกอีกครั้งหนึ่งแล้วอืม
อืม แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทั้งคู่ก็คือได้เคลียร์ใจกันพระเอกก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยชอบนางเอกมากจนเสียไปไม่ได้
ใช่ ใช่
นางเอกก็ก็คือรอพระเอกนั่นแหละ
อืม
เพราะว่ารักเขาเหมือนกัน
ใช่
สุดท้ายทั้งคู่เนี่ยจะลงเอยยังไงก็
อย่าลืมไปติดตามกันดูนะคะ เพราะถ้าเราพูดหมดก็คือจะเป็นการสปอยมากเกินไปนะคะทุกคน
อืม ใช่
เผื่อแบบว่ามีใครที่อยากจะไปดู อะไรอย่างงี้ ก็คืออยากจะรู้ตอนจบไง
อืม
เผื่อแบบยังไม่ได้ดูก็อยากจะรู้ไง เราก็ยังไม่พูดดีกว่าอืม
ใช่ ถ้าเราพูดเยอะไปกว่านี้ก็อาจจะจบเรื่องไปเลย
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สำหรับ อี พี หน้า เราจะมาเล่าอะไรให้ทุกคนฟังก็อย่าลืมติดตามพวกเรากันเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ